สวัสดีจ้า วันนี้ย่าหมุนมาถึงเป้าหมายเลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บเอา กระเทียมป่าไปทำ ผักดองค่ะ แล้วก็ กระเทียมป่านี่ทำได้หลายอย่างอยู่นะคะ หลายเมนู ผัดน้ำมันหอยทำกุ้ยช่าย แล้วก็ทำผักดอง หรือเราจะไปทำแกงอ่อมก็ได้ค่ะ กินเหมือนกระเทียมเลย ที่นี่นะคะ เราจะเอาเฉพาะ พอกินค่ะ เบลเยียมไม่เหมือนที่อื่นนะคะ มันเป็นป่าสงวนค่ะ เราจะไปตัดของเขาเยอะไม่ได้นะคะ มันเป็นสิทธิ์ของป่าไม้นะคะ เขาจะให้เราเก็บก็ได้ แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ อันนี้คือบรรยากาศ ย่าหมุนเดินมา5 กิโลเมตรค่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้มันออกดอกแล้วย่าหมุนจะมา โอ้ยนี่ไง มันเริ่มออกแล้วดอก เริ่ม ดอกก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใช้ผัดค่ะ ขึ้นงามเลยค่ะตรงนี้ ปลอดภัย โอ้ย กระเทียมป่าพี่น้องเอ้ย มาพออยู่เมืองนอก วันนี้จะเอาไม่เยอะเต็มตะกร้านี่ก็พอ จะไปทำผักดอง กินกับน้ำพริก เอาไปผัดน้ำมันหอย เยี่ยมจ้ะนี่ ตัดไม่กี่กอก็เต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะคัดเอาแต่ดอก โอ้ อันนี้มองไม่เห็น นี่ค่ะ ไงคะ กลิ่นจะฉุนค่ะ เหมือนกระเทียมเลย ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก เดไลซุก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าหมุนพรุ่งนี้จะทำเมนูผัดน้ำมันหอย แล้วก็ทำผักดอง นี่ค่ะกระเทียมป่า เป็นผักขึ้นตามธรรมชาติ กินปีละครั้งค่ะใบนะคะไว้ใส่แกงอ่อมค่ะหอม อ่อมเนื้อ แกงอ่อมเนื้ออร่อยมากค่ะ เนี่ย เยอะมากแต่เราอย่าเอาเยอะ เอาแต่พอกินก็พอค่ะ อันตรายเหมือนกันนะคะ ถ้าป่าไม้เขามาเจอ ดอกค่ะ เห็นไหม กำลังขึ้นดอกค่ะ อ่อนๆวันนี้ย่าหมุนจะดึงเอาแต่ดอกนะคะ เอาแต่ดอกเอาไปผัดค่ะ จะไม่ตัดค่ะดึงเอาใช้มือดึงเอาค่ะ นี่ค่ะ ผัดน้ำมันหอย หรือผัดใส่ตับหมูก็ได้ค่ะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆวันนี้จะเอาดอกมันค่ะไปผัดน้ำมันหอย ดอกกำลังขึ้นอ่อนๆ กินปีละครั้งค่ะ ใบมันก็จะเอาไป ทำผักดอง ปือป้าไอตัวเวียป้าอีเสียอะไร หมาใครไม่รู้ค่ะวิ่งตามมา ก็อยากเล่นด้วย ป่านนี้เจ้าของคงหาแล้วล่ะ อะไร อะไรปักล่ะ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะคะ อันนี้ย่าหมุนเรียกเอาหมาเข้ามาด้วย สงสัยเจ้าของเขาคงจะตามหาแล้วล่ะป่านนี้ ใช่ค่ะแต่เก็บได้ไม่เยอะ เราก็ เอาแต่พอกินเนาะ นี่ค่ะ ย่าหมุนก็เก็บได้เยอะอยู่แล้วล่ะ เอาสักกำสองกำพอได้ผัดจานหนึ่งก็พอ โอ้ยปิ๊กตัวไอ้นี่ อะไรสักละ อะไรสักละ เจียป้าอีเสีย เรียก มันก็อยากจะเล่นด้วยเนาะ หมาก็เหมือนเด็กนั่นแหละ ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบก็ จะแพ้นะคะกลิ่นฉุนมากเลย มันก็ดงกระเทียมป่าชัดๆเลยเนาะ โอ้ย เนี่ย ผัดนี่อร่อย ผัดน้ำมันหอยนะคะ โคตรอร่อยเลย ผักป่าค่ะกินปีละครั้งเนาะ โอ้ยเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างเนาะ คนไหนที่ยังไม่ได้เก็บกระเทียมมาเด้อ แวะมาที่เบลเยียมก็ได้พอได้เก็บอยู่ แต่เก็บได้ไม่เยอะ เกรงใจ เขา บางทีเราเก็บไปเยอะๆมันเป็นของธรรมชาติก็จริงแต่เขาก็สงวนนะ ข้อหาก็คือ ทำลายทรัพยากรของเขา อันนี้ดอกกำลังขึ้นค่ะตุมๆดอกยังไม่ยาว ต้นและไอ้ลำต้นมันก็เหมือนกันนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกสดๆนะจะหวาน แต่ถ้าเราเก็บไว้นานๆน่ะย่าหมุนเคยเก็บ แช่แข็งไว้ รู้สึกมันจะเหนียวค่ะ ไม่ชอบ ปีนี้คงไม่เก็บไว้หรอกค่ะ จะทำแค่ผักดอง หมด เดี๋ยวก็หน้าร้อนแล้วหน้าผักและคะน้าพวกกระหล่ำ เยอะแยะเลยย่าหมุนก็ปลูก ดอก สวยไหม กำลังขึ้นอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะกระเทียมป่า ที่ย่าหมุนไปเก็บมานะคะ อันนี้สำหรับดอกมันย่าหมุนจะทำ ผัดน้ำมันหอยส่วนลำต้นมันจะทำผักดองค่ะมาล้างกันค่ะยิ่งฉี่หมาป่าเด้ออันตราย รักษาไม่หายนะคะ มีคนติดเชื้อมาแล้วนะคะ ไปเก็บเห็ดแล้วล้างเห็ดไม่สะอาด หรือไม่สุกก็ไม่รู้ มีน้ำสองนะคะ เรามาต่างถิ่นต่างแดนเนาะ จะกินอะไรก็ต้องระมัดระวังค่ะ เนี่ยได้จานเบ้อเร่อเลย แล้วแต่ชอบนะคะ ย่าหมุนชอบแบบนี้ค่ะใส่พริกปรุงของเราก็มี น้ำมันหอยจ้ะ น้ำตาลทราย แต่ความชอบนะคะ เขาบอกว่าน้ำมันหมูมีประโยชน์มากกว่า น้ำมันพืช จัดไปจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เราก็ได้ ผัดดอกกระเทียมป่า สวยๆของเรานะคะที่บ้านง่ายๆค่ะ ผักป่าค่ะ กินปีละครั้ง